หนัง เดอะแฟลช สองพันยี่สิบสาม ขาดทุนมากที่สุดในประวัติศาสตร์หนังซูเปอร์ฮีโร่ ทุกคนมาฟังข่าวนี้กัน ผมเอาข้อมูลนี้นะครับ บางส่วนเนี่ยมาจากเพจสมาคมผู้คลั่งไคล้ซูเปอร์ฮีโร่ มีการรายงานว่า เดอะแฟลช เนี่ยภาพยนตร์รีเวทจักรวาลเนี่ยของ ดี ซี เนี่ยของเซ็กสไนเดอร์เนี่ยทำรายได้เปิดตัวเพียง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ล้านเหรียญเท่านั้นนะครับผมสำหรับทั่วโลกนะ โดยรายได้ดังกล่าวนะครับก็จะแบ่งเป็นของทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาเนี่ยคือจะอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านเหรียญนะครับ และต่างประเทศเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ล้านเหรียญนะครับ จากทุนสร้างมากกว่า สองร้อย เหรียญ ภาพยนตร์ เดอะแฟลช เนี่ยตั้งแต่ฉายมาวันแรกจนถึงวันนี้ทำรายได้ไปเพียง สองร้อยหกสิบ ล้านเหรียญสหรัฐทั่วโลกนะ ถือว่าเป็นหนังที่ขาดทุนมากๆเลยสำหรับหนังซูเปอร์ฮีโร่นะ เพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย ทุนสร้างเนี่ยมันแค่ สองร้อย ล้านเอง เขาได้มา สองร้อยเจ็ดสิบ กว่าไม่ถึง เก้าสิบ มันก็ยังได้ใช่ไหม แต่ทุกคนอย่าลืมนะ มันมีค่าโฆษณาและค่าจิปาถะอีกนะครับผม ซึ่งรายได้เพียงเท่านี้เนี่ย ยังไงก็ไม่เพียงพอสำหรับผลกำไรแน่นอนทุกคน